ค่ะ ขออนุญาตนะคะรุ่นที่ 2 กลุ่มที่ 3 เป็น Functional Base ก็คือว่าตำแหน่งนักบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะ ดิฉันนางสาวชยานิสงกฎนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการจากสำนักงานเขตคลองเตย ขอเป็นตัวแทนของรุ่นที่ 2 กลุ่มที่ 3 มานำเสนอผลงานนวัตกรรมของกลุ่ม นักทรัพย์ ชื่อว่า BMA District HR Dashboard นะคะ เริ่มกันเลยก็คือว่าเรามีปัญหาณตอนนี้ นักทรัพย์ของเขต เชื่อว่าทั้ง 50 เขตอะค่ะของกทมมีการเก็บข้อมูลเป็นรูปแบบ manual ซึ่งแต่ละคนก็เก็บข้อมูลที่ ตามสไตล์ แล้วแต่ว่าใครจะเก็บแบบไหน เก็บหลากหลายมากทำให้เกิดปัญหาในการ pool ข้อมูลกลาง แล้วก็เวลามีหน่วยงานส่วนกลางนะคะ ต้องการขอข้อมูลจะทำให้เราต้องทำการค้นหาสืบค้นลำบากมาก แล้วก็ระบบการจัดเก็บนี่ไม่เหมือนกันหลากหลาย เกิดปัญหาในการทำงานซ้ำซ้อน แล้วก็ข้อมูลกำลังอัตรากำลังนะไม่เป็นปัจจุบัน แล้วก็เวลาที่เรารายงานไปต่อสำนักงานต่างๆ แล้วอะข้อมูลเราก็เริ่มหายต่อมไปเลยค่ะ ไม่มีfeedback กลับมาทำให้เรามีปัญหาในการจัดเก็บข้อมูล แล้วก็การแสดงผลข้อมูล ไม่สามารถเป็น real-time ที่จะเสนอผู้บริหารได้ เมื่อแต่ละท่านต้องการข้อมูลก็จะนักทรัพย์ก็จะโดนจิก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 ว่าเอามาได้แล้วข้อมูลอัตรากำลังตอนนี้ถือครองเท่าไหร่ว่างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ละท่านก็แบบ เก็บข้อมูลไม่เหมือนกันทำให้ข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยเชื่อว่า 50 เขตอะ ข้าราชการและลูกจ้างของกทมเป็นหมื่นนะคะ เก็บไม่เหมือนกันเลย และเป็น Big Data ที่สำคัญทำให้ตรงนี้เป็นปัญหาหลักของนักทรัพย์ค่ะ ต่อไปเราก็เลย มีแนวทางแก้ไขก็คือว่าเราจะปรับปรุงระบบจัดการฐานข้อมูลให้เป็นแบบเดียวกัน แล้วก็นำข้อมูลที่สำคัญมาสรุป แล้วก็แสดงผลให้เข้าใจง่าย มีการอัปเดตเสมอ แล้วก็อัปเดตจนไปถึงรูปแบบเรียลไทม์ค่ะ โดยเครื่องมือที่เราใช้ เช่นการจัดเก็บฐานข้อมูลก็จะเป็นในรูปแบบ Google Sheet Google Form หรือว่าใช้ Excel เหมือนกัน แล้วก็การแสดงผลเนี่ยให้เลือกโปรแกรมอาจจะเป็น Google Data Studio หรือ Power BI ซึ่งทางกลุ่ม 3 จะยกตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลแดชบอร์ดจากการนำ Google Data Studio มาใช้ค่ะ โดยเราจะเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลใน Google Sheet ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะลิงก์มาแสดงผลเป็นรูปแบบแดชบอร์ดใน Google Data Studio โดยทางกลุ่ม 3 เนี่ยจะขอยกตัวอย่าง 2 ฟีเจอร์ ฟีเจอร์แรกจะเป็น Overview Dashboard แล้วก็ฟีเจอร์ที่ 2 จะเป็นในรูปของการสรรหาและ Turnover Rate ค่ะ รูปแบบแรกก็คือ Overview นะคะ จะประกอบด้วย จำนวน ขอไปรูปแบบแรกค่ะ Overview Dashboard ค่ะ เราจะมี จำนวนอย่างเช่นแบ่งเป็นจำนวนรวมของอัตรากำลังในแต่ละเขตจำนวนแบ่งเป็นประเภทชายหรือหญิง แล้วก็อัตรากำลังตอนนี้มีเท่าไหร่ ถือครองเท่าไหร่ มีอัตรากำลังว่างเท่าไหร่ โดยใน dashboard รวมเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นรายเขตรายฝ่าย ถ้าเราเลือกเป็นรายเขต ข้อมูลก็จะปรับเปลี่ยนอัปเดตเป็นอัตโนมัติ แล้วก็รายฝ่าย เราจะมีข้อมูลด้านrange อายุของ บุคลากรในเขต ซึ่งเราสามารถวางแผนอัตรากำลังอย่างเช่นว่า ปีนี้จะเกษียณกี่คน เพื่อวางแผนว่าควรจะเอาคนมาเติมเท่าไหร่ หรือจะเก็บองค์ความรู้ knowledge ของคนที่ว่าจะเกษียณรุ่นนี้ ให้สืบเนื่องอยู่กับกทมได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่างเช่น จัดการตามภูมิลำเนาฐานบ้านเกิด ซึ่งกทมตอนนี้มีปัญหาก็คือว่า 2 ปี 5 ปีย้ายแล้ว เราก็จะดูว่าฐานข้อมูลเนี่ยปัจจุบันภูมิลำเนาเขาอยู่ที่ไหน เราก็จะมาวางแผนหรือส่งเสริมสวัสดิการส่วนนี้ เพื่อชักจูงให้เขาอยู่กับกทมต่อไปค่ะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็น Recruit and Turnover Rate ซึ่งเราก็จะสามารถฟิลเตอร์ได้เป็นปี เป็นเดือน เป็นสังกัด แล้วก็เป็นฝ่ายเหมือนเดิมนะคะ โดยข้อมูลแรกจะเป็นสถิติด้านการสรรหา เราจะเอา ข้อมูลของคนที่บรรจุใหม่เทียบกับ ผู้ที่สละสิทธิ์เพื่อให้ดู ว่า turnover rate เนี่ย อัตรา rate เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ผู้ที่ลาออก ก่อนการผ่านทดลองงาน ตัวนี้สำคัญเพราะเราก็จะเอามาดูว่าการ offer งานให้เขาแล้วเขาลาออกผ่านทดลองงานเนี่ยทำไมเขาถึงลาออกก็จะมาดูปัจจัย 5 เหตุผลสำคัญในการลาออก หรือจำนวนคนลาออกตามแบ่งตามฝ่ายต่างๆ หรือแบ่งตามตำแหน่ง หรือดูผู้บรรจุใหม่ตามช่วงอายุค่ะ ส่วนประโยชน์ที่ทางกลุ่มคิดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือลดขั้นตอนในการทำงาน สามารถเอาข้อมูลนี้มาแชร์ร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารสามารถนำข้อมูลด้านอัตรากำลังมาวางแผนในการบริหารทรัพยากรของกทมได้อย่างเรียลไทม์แล้วก็ง่ายต่อการนำมาใช้ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตโชว์ dashboard ที่ทางกลุ่ม 3 ลองทำนะคะ สักครู่ค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะเลือกอย่างเช่นว่าตัวนี้เป็น overview ภาพรวม แล้วก็พอเราเลือกสังกัดฝ่ายอะค่ะ ข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนไป สักครู่ค่ะ อาจจะต้อง refresh ข้อมูลนิดนึง พอเราเลือกสังกัดเราจะเจาะลึกไปได้ถึงระดับฝ่าย ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไป อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลสำรองนะคะ เพราะว่าตอนนี้นักทรัพย์ทุกคนวุ่นวายเรื่องขั้นมากเลยค่ะ อาจจะเป็น mock up data ก่อน ไม่สามารถเอาข้อมูลจริงมาได้ต้องขอโทษ จริงๆ อยากให้ได้ข้อมูลจริง ท่านที่ปรึกษาจิรัตน์ก็บอกว่าให้ลองลงข้อมูลจริงแล้วแต่ไม่รอดค่ะ 50 เขตเก็บข้อมูลไม่เหมือนกัน ทุกคนไม่มีเวลาเลยค่ะอาจารย์ อันนี้เสร็จตี 2ค่ะ PowerPoint เสร็จตี 2เมื่อคืนค่ะ ขออนุญาตค่ะ ใช่ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะรายละเอียดคือต้องขออนุญาตบางข้อมูลอาจจะไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเราจะเพิ่งลิงก์ข้อมูล หรือว่าข้อมูลอย่างที่เห็นว่าเราอยากจะแบ่งเป็นเขตให้ดูเขตในภาพรวม แล้วเราก็จะฟิลเตอร์มาเป็นสังกัดระดับฝ่ายได้ด้วย ซึ่งข้อมูลอย่างเช่นเบื้องต้นที่จะให้เห็นอันนี้คือเป็น overview นะคะ ก็จะมีแบบ พวกการวางแผนด้านคนเกษียณ พวก ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เพราะว่าไว้วางแผนว่าในอนาคตอย่างเช่นว่าเขาอาจจะอยากย้ายกลับบ้าน เราอาจจะเพิ่มสวัสดิการหรือสิ่งต่างๆที่ชักชวนให้เขาทำงานกับกทมต่อ แล้วก็ข้อมูลทางวุฒิการศึกษาเพื่อที่เราจะได้วางแผนในการพัฒนา ทรัพยากรบุคคลของเราต่อไป แล้วก็ ดูระดับปฏิบัติการชำนาญงานหรือระดับต่างๆ ระดับ ชำนาญการอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ดูว่าในเขตของเราอ่ะมีอัตรากำลังอยู่เท่าไหร่ แล้วก็อัตรากำลังย่อยมาถึงระดับเขตตำแหน่งค่ะ
1 2 3เรื่องนี้เป็นประโยชน์มากนะครับ จากที่ผมได้ดูมาเนี่ย ผมอยากจะเรียนถามเรื่องหนึ่งคือว่าไอ้ turnover rate มันสำคัญมาก เพราะว่ามันมีผลต่อการพัฒนาบุคลากร แล้วก็การที่จะ training ในการทำงานระยะยาวนะครับ ทีนี้ใน dashboard ตัวนี้ก็ได้มีข้อมูลหลายอย่างครบแล้ว แต่ผมขอเรียนถามว่าสามารถเติมได้อีกสักหนึ่งเรื่องไหมว่า อายุเฉลี่ยของคนออกอ่ะมันอยู่ช่วงอายุประมาณช่วงไหน เช่น อยู่ใน Gen X Gen Y Gen อะไรก็ว่าไป Gen Z เพราะสุดท้ายเนี่ยเราจะได้รู้ถึงค่านิยมเบื้องหลังว่าทำไม Gen เหล่านี้ถึงมีการออกมากที่สุด จะได้หาทางในการที่จะ ตัดไฟแต่ต้นลม ถ้าสมมุติเติมได้เนี่ยเพราะผมไม่รู้ว่าแต่ละเขตเนี่ยคนออกเนี่ยมัน gen เดียวกันหรือเปล่ามันอย่างไร จะได้ไปตอบโจทย์ท่านผู้ช่วยผอ.เขตว่าในการหาสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันจะได้ตัดเสื้อแต่พอดีตัวให้กับแต่ละ gen มันจะช่วยให้การดำรงรักษาคนอยู่ได้ง่ายขึ้น จึงจะเรียนถามว่าเรามีข้อมูลแบบนี้ที่จะโชว์บ้างไหมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้น หนูต้องวิ่งไปขึ้น PowerPoint ขอ มันในหน้า overview ของตัว Recruit แล้วก็ Turnover ค่ะ จะใส่ตัวช่วง range อายุไว้ด้วยว่าออกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอามา group Gen ได้ว่า Gen ไหน Gen X Gen Y Gen Z อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะสัมพันธ์กับตัว engagement ด้วยเวลาที่ดูว่าเราจะจัดสวัสดิการให้เขาด้านไหนในการดึงให้เขาชักชวนเขามาอย่างเงี้ยค่ะ ร่วมทำงานกับกทม ค่ะนี่ค่ะสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ตัวนี้คือเราต้อง get requirement จากผู้บริหารหรือผู้ที่ต้องการดูการแสดงผลอย่างนี้ก่อนค่ะ แล้วเราก็รวบรวม requirement ต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาการแสดงผลของเราค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ในการเก็บฐานข้อมูลนะคะ ถ้าต้องการทราบข้อมูลอะไรเราสามารถที่จะเพิ่มไปในตรง เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับซอสของเขาไว้อะค่ะดังนั้นคือถ้ากรณีเราอยากจะโชว์มันก็สามารถโชว์ได้เลยค่ะ
อาจารย์แจ้งทราบอย่างนี้ก่อนนะคะ ตอนแรกอ่ะ อาจารย์ให้คะแนนไม่เยอะ คะแนนเพิ่งมาขึ้นตรงตอบคำถามอาจารย์เชษฐาเมื่อสักครู่ อย่างนี้ค่ะ สิ่งที่คุณทำเนี่ย อันนี้อาจารย์พูดกับทุกกลุ่มเลยนะคะ ปกติเวลาเราทำเราพูดเรื่องหนึ่งก่อนนะ การวิเคราะห์ pain point อ่ะ เวลาคิดเรื่อง pain point ไม่จำเป็นต้องเป็นปัญหานะคะ มันคนชอบนักวิชาการชอบแปลว่ามันคือปัญหาจริงๆไม่ใช่นะคะ pain point หรือ share pain บางครั้งอาจจะเป็นความต้องการในการพัฒนาก็ได้ อาจจะเป็นช่องว่างที่มีอยู่ในพื้นที่ก็ได้ มันไม่จำเป็นว่ามันต้องสตาร์ทจากต้องเป็นปัญหาก่อนไม่จำเป็นนะคะ อันนี้เข้าใจตรงกันก่อน ทีเนี้ยพวกคุณทำงาน HR กันมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ว่าได้รับ complain มา ก็คือจากพวกคุณนั่นแหละ complain ผู้ว่ามาว่าพวกผู้บริหารเนี่ยชอบเรียกหา ย้ำๆเหมือนย้ำคิดย้ำทำไม่มีสมองทำนองนั้น ซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ คือเราก็เรียกมันอยู่นั่นแหละข้อมูลนะเดี๋ยวก็ถามคุณเรื่องนั้นเดี๋ยวก็ถามคุณเรื่องนี้คุณซึ่ง ต้องถูกทารุณด้วยงานประจำอยู่แล้วเนี่ยเจอพวกเราเข้าไปอีกเนี่ยมันก็เลยอันนี้เรารับผิดนะ เพราะฉะนั้นการที่คุณคิดอันเนี้ยมันแก้ pain ระดับที่หนึ่งแล้ว อันเนี้ยถึงได้บอกว่ากกไม่ซื้อก็แย่แล้ว เพราะจริง ๆ งานเนี้ยอยู่ที่กกอยู่แล้ววันก่อนเขาก็เอาระบบขึ้นให้อาจารย์เห็น หลายอย่างที่คุณกำลังทำเหมือนระบบ Architecture ที่เขาวาดไว้ แต่คุณล้ำไปกว่าอีกเพราะคุณขึ้น dashboard แล้ว พี่แป้งเขาถึงซื้อ แต่ทั้งสองอัน ของกกที่มีอยู่ตอนนี้ขาดไปหนึ่งเรื่องใหญ่ ซึ่งผู้บริหารอยากได้เมื่อกี้คุณบอกคุณจะเก็บ requirement ไม่ต้องเก็บละ วิธีคิดของคุณ คือ requirement ของเราเรียบร้อยแล้วมั่นใจในตัวเองได้เลยค่ะ สิ่งที่เราต้องการคือ analytics ทำไม gen นี้ rotation ถึงสูง การที่กกตอบอาจารย์ว่าเขาลาออกเพราะกลับบ้าน ภูมิลำเนาเขาอยู่ที่ไหน แล้วเวลาเขากลับบ้าน exit คือเขาไปไหน อัตราเงินที่นั่นกับสวัสดิการต่อค่าครองชีพมันล้ำกว่าที่กรุงเทพมหานครมีจริงหรือเปล่า คนหนึ่งตำแหน่งเข้ามาวันดีคืนดีอยาก diagonal ฉันไม่อยากเป็นนักทรัพย์แล้ว ฉันอยากจะไปทำเรื่องอื่นบ้าง อาจารย์ต้อง provide การฝึกอบรม skill แบบไหนให้คนแบบนี้เพื่อเร่งให้เขาข้ามกล่องได้ สิ่งที่ขาด คือตัว analytics ถ้าขาด แต่จากการตอบคำถามของคุณเมื่อกี้แสดงว่าคุณคิดไว้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัว structure ที่จะขึ้น dashboard ที่ cross over กันอยู่แล้ว เสียดายอย่างเดียวไม่มีเวลาเอาข้อมูลจริงมาเล่น แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ อาจารย์เข้าใจค่ะ มันแค่ดึงคุณออกมาอบรม 30 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ไปกินเวลางานคุณเยอะแล้ว นี่คือเหตุผลที่ให้ผู้ช่วยมานั่งจะได้รู้ว่าไม่ได้มาเล่น แล้วถ้าคุณโดนลงโทษในอนาคตที่มาก็อาจารย์ตามเช็คบิลผู้ช่วยเขตแทน คือเพราะฉะนั้นเนี่ยขาดแค่นี้เองซึ่งคุณก็ตอบแล้วว่ามันเตรียมไว้ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ แก้ถูกโจทย์มาก แล้วก็โหกลุ่มหนึ่ง set bar สูงมากอะ่ะ กลุ่มอื่นเป็นไงตอนนี้
หนาวแล้วครับ
เออควรหนาว โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ เป็นการที่
<laughs>